ผมว่าวิธีการออกอาวุธไม่เหมือนรถถังเลย สักนิด
Fans are
แต่ว่า
blanket all over Kouzi
ไอความแบบบ้าระห่ำแบบไม่กลัวหมัดคู่ต่อสู้โดนหน้าน่ะ
To adjust.
อันนั้นจะมีความคล้ายอยู่นะครับ
That's going to set up
นี่โคจิได้เหมือนกันนะ
served to
โอ้โหแต่โดนคืนอีกละจะโดนนับอีกไหมเนี่ยอย่างนี้เนี่ย โอ้โหต่างคนต่างไม่ยอมอ่ะ
Blood right now.
โคจิ
Kick or an inside kick.
แล้ว โอ้ เอ้ย ยังไงอ่ะ
Ooh, pulling his head down.
ยังไม่ร่วงอีกเหรอ
A little bit rough.
ภาพช้าก่อน
Get out.
นึกว่าจะ
Missing with the hook.
ร่วงไปแล้วนะเนี่ย
Letting these things fly.
เอาละ
Oh,
ยกต่อมา back kick เตะด้านหน้า
I think it just is.
ไอ้ลูกเตะด้านหน้านี่แหละที่ซุปเปอร์เล็กโดนแล้วจุกอะ
Added.
ภาษาญี่ปุ่นเรียกอะไรแล้วจำไม่ได้ภาษาคาราเต้อะ
A right hook. Ooh.